แต่เฉพาะหน้าใกล้แล้วที่ทุกท่านกำลังรอคอยหยุดยาวสงกรานต์ใช่ไหมคะ วันนี้เลยอยากชวนคุยเรื่องของนโยบายด้านการท่องเที่ยวภายใต้รัฐบาลเพื่อไทยนำโดยคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยนะคะ ล่าสุดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเพิ่งประกาศเป้า
ครับ
บอกยิงเป้าการท่องเที่ยวปีนี้ปี หกเจ็ด ต้องให้ได้ตัวเลข สามจุดห้า ล้านล้านบาท
อืม
คำถามคือจะมาได้ยังไงทางกระทรวงท่องเที่ยวบอกโอ้ทำได้มี ห้า มาตรการที่ดันออกมาแล้วนะคะ ท่านนายกเศรษฐาทวีสินก็ไปพูดเรื่องการท่องเที่ยวบอกเป็นนโยบายเรือธงของประเทศไทยหลายเวที เวทีล่าสุดต้นเดือนเมษายนค่ะเวที Thailand Tourism สองพันยี่สิบห้า ท่านนายกย้ำว่าวันนี้ไทยเป็นผู้นำเรื่องการท่องเที่ยวในกลุ่มประเทศ ซี แอล เอ็ม วี ลองไปฟังบางช่วงบางตอนก่อนมาขยายความเรื่องนี้ค่ะ
ประเทศไทยถือว่าเราเป็นประเทศผู้นำในภูมิภาคนี้ ซี แอล เอ็ม วี อยากจะใช้คำว่าเราเป็นพี่ใหญ่ก็ว่าได้ของเรื่องการท่องเที่ยว อันนี้ผมไม่ได้พูดเอง ทางท่านผู้นำประเทศอื่นเป็นคนพูดนะครับ เพราะฉะนั้นเราพร้อมที่เราจะเป็นตัวเชื่อมในการที่จะเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวนะครับ จะเป็น five country one destination การเดินทางไปไหนมาไหนจะสะดวกสบายยิ่งขึ้น ทำให้ spending per head สูงขึ้น ทำให้ length of stay ในภูมิภาคนี้สูงขึ้น ยกระดับภูมิภาคอาเซียนให้ไปสู่ระดับโลกได้ ทุกท่านครับ คงไม่ต้องพูดถึงนะครับว่าการท่องเที่ยวของเราเนี่ยเป็นอะไรที่เราสามารถทำได้ทันที ทำแล้วนำเงินเข้าสู่กระเป๋าของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนไม่ว่าเป็นเรื่องของโรงแรม ไม่ว่าเป็นเรื่องของร้านอาหาร ไม่ว่าเป็นเรื่องของการจัดกิจกรรมต่างๆ เหล่านี้ถือว่าเป็นเรื่องที่รัฐบาลนี้ให้ความสำคัญและก็จะช่วยผลักดันกันอย่างต่อเนื่อง
คือนโยบายการท่องเที่ยวปีนี้และปีหน้าเป็นธงแน่ๆจะกู้เศรษฐกิจคืนนะคะภาพใหญ่มีนโยบาย
ครับ อืม
ภาพเล็กในระดับพื้นที่ก็เดินหน้าเรื่องการท่องเที่ยวเศรษฐกิจชุมชน ฟื้นการท่องเที่ยวชุมชนเพื่อฟื้นเศรษฐกิจ แต่ปัญหาคือหลายพื้นที่ตอนนี้ทำท่องเที่ยวไปแล้วสะดุด
อืม
อืมสะดุดเพราะว่าเจอโครงการขนาดใหญ่นะคะ จุดหนึ่งที่มีรายงานเข้ามาค่ะ คุณผู้ชมก็คือที่อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะคะ ถิ่นอีสานค่ะ ที่นั่นเดี๋ยวให้ดูภาพก่อนเขามีสิ่งแวดล้อมที่สวยงาม แล้วอยู่ไม่ไกลจากอุทยานแห่งชาติภูผาม่าน ภูมิทัศน์เนี่ยเป็นเทือกเขาหินปูนสลับซับซ้อนสูงชันเลยค่ะ เป็นแนวยาวแล้วก็บวกกับมีพื้นที่ราบลุ่มเชิงเขาให้ได้ไปถ่ายรูปกับภูเขากันด้วย
ครับ
จุดนี้อำเภอภูผาม่านอยู่ติดกับอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นเหมือนกันนะคะ ที่อำเภอสีชมพูเขาก็มีภูเขาหินปูนกระจายอยู่มากเช่นกัน คนรุ่นใหม่และผู้ประกอบการในชุมชนเห็นโอกาส อันนี้สวยงามน่าจะเป็นที่ท่องเที่ยวได้ รวมกลุ่มสิคะ จัดการท่องเที่ยวชุมชนภายใต้ชื่อกลุ่มเที่ยววิถีสีชมพูค่ะ
ครับ คนอยากคนไปเที่ยวก็อยากเห็นธรรมชาติ อยากเห็นภูเขา ทีนี้ปรากฏว่าในกระแสความสนใจเรื่องการท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอภูผาม่านกับอำเภอสีชมพู ช่วงเดือนมีนาคมครับที่เพิ่งจะผ่านมานี้คนในชุมชนไปยื่นหนังสือต่อผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นแสดงจุดยืนพวกเขากังวลใจครับเพราะว่าพบว่าในพื้นที่อำเภอสีชมพูกลายเป็นพื้นที่เป้าหมายขอประทานบัตรทำเหมืองแร่หินอุตสาหกรรมชนิดหินปูนเพื่ออุตสาหกรรมก่อสร้าง
ค่ะ
อยากไปเที่ยวชมภูเขาหินปูน
ภูเขาบางลูกอ่างหายไป
แล้วถ้าเกิดไปแล้วเจอท่องเที่ยวเหมืองอย่างนี้
อ่า
มันไม่น่าจะขายออกไหม
ค่ะตรงนี้แหละเลยเป็นความกังวลใจเกิดเป็นภาพนี้กลุ่มรักดงลานรวมตัวกันยื่นหนังสือถึงท่านผู้ว่านะคะอยากจะให้ระงับการขอประทานบัตรโรงโม่หินของบริษัทเอกชนในพื้นที่อำเภอสีชมพูเพราะว่าก่อนหน้านี้ชาวบ้านคนในชุมชนเขามีประสบการณ์คือมีเหมืองเกิดขึ้นแล้ว
ครับ
แล้วก็มีภูเขาบางลูกหายไปแล้วมีโรงโม่หินเกิดแล้วคนในพื้นที่เขาไปเจอประสบการณ์ว่าหนึ่งทางสัญจรเสียหายอะค่ะเพราะว่าต้องบรรทุกของหนักๆเนี่ยนะคะและที่สำคัญกระทบเรื่องของสุขภาพด้วยค่ะตอนนี้พอการท่องเที่ยวในพื้นที่เกิดก็เลยกระทบเด้งที่สามว่ากลัวจะกระทบแหล่งท่องเที่ยวสวยๆที่คุณผู้ชมเห็นในภาพที่อำเภอสีชมพู
อืม
กลุ่มรักดงลานก็เลยตั้งคำถามบอกว่าจุดที่มีการสัมปทานอาจไปทับซ้อนกับพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติดงลานแล้วก็อุทยานแห่งชาติภูผาม่านด้วยหรือไม่แล้วก็ยืนยันว่าพื้นที่เหมืองหินไปขัดต่อพระราชบัญญัติแร่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพราะจุดที่จะทำดันเป็นพื้นที่ต้นน้ำแต่ทำไมยังมีการจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นทั้งๆที่น่าจะผิดกฎหมายเวทีเกิดขึ้น
อืม
สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาชาวบ้านก็เลยกังวลใจต่อกระบวนการไม่มั่นใจและตั้งข้อสังเกตว่ากระบวนการอาจไม่ชอบด้วยกฎหมายค่ะ
ก็ชาวบ้านก็รู้สึกไม่สบายใจนะครับในการขอประทานบัตรนะครับ ในชุมชน ดงลานนะครับ ก็มีทั้งกลุ่มที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะครับ แต่ว่าที่จริงแล้วในใจลึกๆนะครับชาวบ้านก็ยัง ไม่ไม่ไม่เห็นด้วยนะครับในการที่จะตั้ง เหมืองหินนะครับในบริเวณที่ที่เป็นพื้นที่ พื้นที่ใช้ ใช้ที่พี่น้องใช้ประโยชน์แล้วก็พื้นที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับซึ่งซึ่งอย่างที่เรารู้กันนะครับก็คือบริเวณพื้นที่ของป่าดงลานนี่เป็นเป็นบริเวณพื้นที่ที่มี เขาเรียกว่าวัตถุโบราณนะครับเยอะนะครับแล้วก็เป็นป่าต้นน้ำด้วย นะครับ
ดูพื้นที่ตามคำขอหน่อยครับคุณผู้ชมพื้นที่เป้าหมายตามคำขอ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก มี สามสิบห้า ไร่ คำขอ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก มีเนื้อที่ประมาณ ห้าสิบแปด ไร่ หนึ่งงาน สี่สิบเอ็ด ตารางวาอยู่ในพื้นที่หมู่ สิบสอง ตำบลนาหนองทุ่มอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นเหมืองประเภทที่สองครับมีการใช้วัตถุระเบิดในการระเบิดหินนะครับอยู่ในแนวเขตประกาศแหล่งแร่เพื่อการทำเหมืองโดยภูเขาลูกที่ขอสัมปทานตั้งอยู่ในเขตอำเภอชุมแพเป็นรอยต่อระหว่างอำเภอสีชมพู แต่ว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบคือชาวบ้านในอำเภอสีชมพูครับบางคนนี่น่าตกใจมากประเภทว่าบางทียืนอยู่หน้าบ้านอาจจะเห็นอะไรลางๆ
อืม
คือพื้นที่ของ พื้นที่ตามคำขอเนี่ยอยู่ติดกับแหล่งน้ำแล้วก็ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์นะครับของชาวบ้านในตำบลดงลานอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นแล้วคนที่ออกมาคัดค้านเนี่ย เขามีบ้านอยู่ห่างจากจุดขอสัมปทานสามร้อยเมตรเท่านั้นเอง
ค่ะ
เดินออกกำลังกายยังไม่ทันได้เหงื่อ
ก็อาจจะ <laughs> อาจจะเจอโรงโม่หินนะคะคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้ในพื้นที่คือถ้าคุณผู้ชมไล่ดูภาพตามเราสองคนจะเห็นทั้งธรรมชาติเห็นทั้งแหล่งประวัติศาสตร์เห็นต้นทุนเรื่องของการพัฒนาเรื่องการท่องเที่ยวตามนโยบายของรัฐบาลไทยที่อยากเดินหน้าเรื่องของการท่องเที่ยวค่ะ
มันใกล้ขนาดนั้น ครับ ครับ
และจริงๆก่อนหน้านี้เขาเคยโปรโมทเรื่องวิถีสีชมพูคุณผู้ชมลอง search คำว่าวิถีสีชมพูใน Facebook หรือระบบออนไลน์
อืม
คนไปโพสต์ถ่ายภาพท่องเที่ยวกันเต็มไปหมดเลยค่ะเพราะว่าพอไปที่นั่นนะถ่ายภาพจริงๆเนี่ยสวยกว่าทีมข่าวไทยนะคะ
ครับ
คือในพื้นที่มีหลายจุดให้ท่องเที่ยวและผู้คนก็ยิ้มแย้มน่ารักเป็นชุมชนที่เปิดรับการท่องเที่ยวแต่วันนี้เจอปัญหาชาวบ้านในพื้นที่ก็เลยมีข้อเรียกร้องสามข้อค่ะเคลื่อนไหวในการคัดค้านพื้นที่ประธานบัตรเหมืองหินข้อเรียกร้องที่หนึ่งคือขอให้ยุติการดำเนินการในขั้นตอนการขอประธานบัตรทำเหมืองจนกว่ากระบวนการตรวจสอบข้อเท็จจริงจะแล้วเสร็จทั้งเรื่องของกฎหมายต่างๆนะคะสองขอให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีคำขอประธานบัตรที่ หนึ่งทับสองห้าห้าหก และคำขอที่ สองทับสองห้าห้าหก เรื่องการทำเหมืองแร่หินอุตสาหกรรมชนิดหินปูนเพื่อการอุตสาหกรรมก่อสร้าง ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อตรวจสอบว่าเรื่องนี้ขัดต่อพระราชบัญญัติแร่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สิบเจ็ด วรรค สี่ หรือไม่และข้อเรียกร้องที่สามจากคนในพื้นที่ค่ะขอให้มีการตรวจสอบกรณีการจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นคำขอประธานบัตรทั้งสองใบที่ว่าเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาตรวจสอบว่าเวทีที่เกิดขึ้นเป็นไปตามขั้นตอนที่กฎหมายกำหนดหรือไม่ค่ะซึ่งเรื่องนี้คงต้องรอความชัดเจนแต่ว่าภาพปัจจุบันที่เกิดขึ้นคือในพื้นที่ก็ยังคงเดินหน้าเรื่องของการท่องเที่ยวเป็นการท่องเที่ยวที่ผูกโยงกับภูเขาด้วยค่ะ
ครับทีนี้หลายคนบอกว่าถ้าจะไปเที่ยวต้องรีบไปหรือเปล่า ถ้าเกิด
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ถ้าเกิดว่าไม่รีบไปแล้วเดี๋ยวมันจะ อดไปหรือเปล่า
อ่ามันจะหายไปหรือเปล่าถ้าเผื่อว่ามีโครงการลักษณะนี้เดินหน้าจริงๆนะคะ
ครับ
แล้วจริงๆถ้าพูดถึงการทำเหมืองหินเพื่องานอุตสาหกรรมก่อสร้างโรงโม่หินจริงๆดิฉันคิดว่าคุณผู้ชมหลายท่านมีประสบการณ์ร่วมกับชาวบ้านและเราสองคนหลายท่านเดินทางในช่วงสงกรานต์หรือช่วงวันหยุดยาวๆกลับบ้านต่างจังหวัดขึ้นเหนือล่องใต้อาจจะได้เห็นป้ายบอกไม่เอาโรงโม่หินไม่เอาเหมืองหินปิดประกาศอยู่หลายๆพื้นที่
อืม อืม
เพราะอะไรเพราะภาพนี้ค่ะคือตามข้อมูลของหน่วยงานราชการเราพบว่าวันนี้ไม่ใช่แค่พื้นที่อำเภอสีชมพูเท่านั้นค่ะมีการขอประทานบัตรเหมืองแร่หินเพื่อการอุตสาหกรรมทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยสัดส่วนตัวเลขภาคกลางมากที่สุด
หนักสุดเลย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
สามสิบห้าจุจุดสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
ในพื้นที่ภาคกลางนะคะ คือตอนนี้เดินหน้าขอประธานบัตรเหมืองหินเพื่อการอุตสาหกรรมก่อสร้างทั่วประเทศไปแล้ว หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง แปลง เฉพาะที่ขอนแก่นที่เราเล่ากันในวันนี้ มีการขอประธานบัตรเหมืองหินเพื่อการอุตสาหกรรมก่อสร้างไปแล้ว สิบสาม แปลง และจ่อว่าจะขอเพิ่มอีก สอง แปลง ตรงนี้แหละค่ะ ภาพทั้งหมดจึงไม่ใช่เฉพาะเรื่องของคนที่อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นเท่านั้น แต่หลายพื้นที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้ามีเขาสวยๆ
ครับ
คนก็อยากไปเที่ยว แต่อีกส่วนหนึ่งก็อยากจะมีการเดินหน้าทำเหมืองหินด้วยเหตุผลที่ว่าอยากจะใช้หินในการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ
อืม
มันก็มีจุดที่ต้องคุยกัน บางจุดอาจจะเหมาะสมนะคะ แต่ว่าบางจุดเมื่อมีต้นทุนการท่องเที่ยวแบบนี้คนในพื้นที่ก็ตั้งคำถามเป็นธรรมดาค่ะ
เหมือนที่ก่อนหน้านี้เราชวนคุณผู้ชมพูดคุยเรื่องเหมืองแร่โพแทส
ใช่
นะครับวัตถุประสงค์ในการทำเหมืองแร่นี้เพื่ออะไรก็เพื่อที่จะได้ปุ๋ย
ค่ะ
ในราคาที่ถูกลงลดการนำเข้าต้นทุนของเกษตรกรก็จะถูกลงด้วยนะครับเกษตรกรน่าจะได้ประโยชน์แต่ปรากฏว่าคนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้ๆกับบริเวณทำเหมืองเขารู้สึกว่าเขาได้รับผลกระทบสูงมาก
อืม
เดินไปนี่แทบจะเป็นนาเกลืออย่างนี้เป็นต้นหรือเขารู้สึกว่ามันเริ่มจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพนั่นก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลของตัวเอง
ค่ะ
ฝั่งหนึ่งมองเรื่องเศรษฐกิจ งบประมาณการลดต้นทุนช่วยเหลือเกษตรกรอีกฝั่งหนึ่งเมื่อมองเรื่องทรัพยากรธรรมชาติและผลกระทบต่อการอยู่อาศัยในพื้นที่ของเขานะครับ
ค่ะคำถามสำคัญคือจุดไหนจะเหมาะสมต่อการเดินหน้า ชาวบ้านและคนในพื้นที่คงไม่ปฏิเสธการพัฒนา แต่จุดไหนจะเหมาะสมกับการทำแหล่งหินหรือเหมืองหินเพื่อการอุตสาหกรรมก่อสร้าง
อืม
อันนี้ยังคงเป็นคำถามนะคะ ซึ่งในรายละเอียดรายละเอียดพรบแร่ฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยก็ถูกตั้งคำถาม เพราะว่าจริงๆพรบแร่จะทำตรงไหนได้ ต้องมีการสำรวจศักยภาพแร่ การสำรวจศักยภาพแร่เกิดขึ้นบนพื้นฐานว่าได้สำรวจจริงๆ ตรงกับข้อมูลจริงๆในพื้นที่หรือไม่ อันนี้เป็นคำถาม และตรงกับศักยภาพของพื้นที่หรือสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมในการสำรวจมากน้อยแค่ไหนนะคะ ซึ่งจริงๆกรณีที่เกี่ยวเนื่องกับโรงโม่หิน
ครับ
ดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ขึ้นเหนือหรือเลี้ยวไปทางอีสานน่าจะผ่านสระบุรีโอ้โห
อืม
เป็นจุดหน้าพระลานคุณจำได้ไหม
อืม
เวลาเราวัดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ทีไร หน้าพระลานจะพีคก่อนเพื่อนหลายครั้ง
หลายครั้งที่ทีมข่าวเราผมก็เคยลงไปในพื้นที่หลายครั้งอยู่ทำสกู๊ปนะครับบริเวณที่มีฝุ่นเศษฝุ่นจาก
ค่ะ
โรงโม่
อ่าโรงโม่หินค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นหรือว่าเวลารถข่าวขับผ่านก็จะมีรถฉีดน้ำ
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าถ้าเราไม่ได้ขับรถข่าวผ่านไป ถนนมันจะเปียกอย่างนั้นหรือเปล่าอย่างนี้ในลักษณะนี้ที่ยกตัวอย่างคือคนที่อยู่ในพื้นที่นั้นเขาก็ส่งเสียงสะท้อนมาเหมือนกันว่า มันหนักซะจนจะใช้คำว่าชินจริงๆมันก็ไม่ควรชินแต่มันก็ชินแล้วมันอยู่กันมาอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
นะครับ
แต่มาตรการในการแก้ไขนะวันนี้ก็ยังไม่มีมาตรการเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่ที่เป็นฝุ่นซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นจากการเผานะ
ครับ
แต่เป็นฝุ่นที่เกิดขึ้นจากการระเบิดภูเขาหรือทำโรงโม่หิน อันนี้ก็เป็นคำถามหนึ่ง ส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้เป็นภาพภาพเขียนสี อันนี้ในแง่ประวัติศาสตร์ ก็เป็นเรื่องของการสืบค้นว่า
อืม
มีความสำคัญในยุคไหน
อืม
และถ้าเผื่อว่าปีลึกเนี่ยใช้คำนี้ได้ไหมคะปีลึกก็จะสามารถเป็นจุดดึงดูดการท่องเที่ยวได้มากขึ้นด้วยนะคะ
อืม
นี่เป็นต้นทุนทั้งหมดของพื้นที่ที่อยากชวนจับตา แล้วก็สถานการณ์ในพื้นที่ตอนนี้ยังคงรอคำตอบจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัด และรอความชัดเจนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
ครับ เพราะว่าบางอย่างเสียแล้วเสียเลย
ค่ะ
บูรณะใหม่ไม่ได้นะ อย่างเช่นภาพนี้นะครับ นี่คือหนึ่งในประเด็นที่ชวนคุณผู้ชมจับตามองกันในวันนี้นะครับ